สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต เราไม่ได้พบกันเมื่อวานนี้ก็เป็นสองวันควบคู่กันไปนะครับ เวลานี้เป็นวันศุกร์ ตอนนี้ผมทำรายการอยู่ประมาณ แปดโมงสี่สิบห้านาที ก็อากาศก็มืดครึ้ม เมื่อคืนนี้ก็ฝนมาตก ฝนก็ตกลงมา อย่างมากอยู่ แต่ก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็ต้องเห็นใจ ผู้ที่อยู่ทางประจวบคีรีขันธ์ ลงใต้ลงไป <coughs> ทับสแกบางสะพานนะครับ ก็มีน้ำท่วมอยู่บ้าง ชีวิตก็ไม่มีอะไรแน่นอน แต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงแน่นอนที่สุด ในการดำเนินชีวิต วางไว้ใจในพระองค์ ซื่อสัตย์ในพระองค์เท่านั้น เหมือนกับในหนังสือปิชยานเมื่อวานนี้นะครับ ในบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสอง ถึงบทที่แปดข้อหนึ่ง ก็เป็นเรื่องของใจประสานใจ ปิชญาณจะแทรกซึมเข้าไปใน บุคคลที่มีใจบริสุทธิ์ พลังของปิชญาณ ที่แทรกซึมเข้าไปในจิตใจของบุคคลที่บริสุทธิ์ จะทำให้บุคคลได้เห็น การกระทำขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงสร้างสรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างด้วยความรัก และพระองค์ทรงมีพระเมตตาและกรุณา ต่อมวลมนุษยชาติทุกคน ถ้าบุคคลนั้น ปิชญาณได้แทรกซึมอยู่ในจิตวิญญาณของเขา นอกจากพลังแห่งปิชญาณ บุคคลจะได้เห็นการกระทำขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว เขายังได้เห็นภาพลักษณ์ของพระองค์ เป็นภาพภาพลักษณ์ที่ พระองค์ทรงประทับอยู่กับ มวลมนุษยชาติทุกคน มนุษย์ก็คือภาพลักษณ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ภาพลักษณ์ที่งดงามที่มนุษย์สามารถแสดง ได้ถึง ความเป็นจริงขององค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นก็คือการมีความรัก ความปรารถนาดีต่อกันและกันเพียงเท่านี้ การจะอิจฉาริษยา การจะคิดเองเออเอง ตัดสินคนอื่น อย่างไร นั่นไม่ใช่ ภาพลักษณ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงมีพระเมตตา ทรงให้อภัยมนุษย์ทุกคน เมื่อเขาได้กลับตัวกลับใจ ภาพลักษณ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วที่บุคคลที่มีปรีชาญาณจะได้เห็น เขายังได้เป็นมิตรกับ องค์พระผู้เป็นเจ้า หลากหลายเหตุการณ์ ในพระคัมภีร์ บุคคลเมื่อได้รับโอกาส ให้มาปกครองดูแลประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้ได้รับโอกาสมาทำหน้าที่ในการปกครองดูแล แต่ เขากลับ เป็นปฏิปักษ์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า กลับกลายเป็นเขาเหล่านั้นเป็นเหตุในการต่อต้านองค์พระผู้เป็นเจ้าเสียเอง แต่บุคคลที่มีปรีชาญาณ มีจิตใจที่ใสบริสุทธิ์ เขาจะเป็นมิตรกับองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาจะเป็น ผู้ที่รักและศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาจะเป็นคนที่เคารพเชื่อฟังในพระองค์ แต่เพียงพระองค์เดียว เมื่อปรีชาพลังแห่งปรีชาญาณนะครับ ก็ยังทำให้บุคคล ที่มีปรีชาญาณ อยู่ในตนเอง สุขใส งดงามเป็นแสงสว่างให้กับทุกคนได้ ทุกคนได้เห็นแบบอย่าง ทุกคนได้เห็นแสงแห่งความรัก แห่งความเมตตากรุณา ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านทางบุคคลนั้นๆ ได้เห็นภาพลักษณ์ของพระองค์ ได้เป็นแสงสว่าง เป็นความหวังกับทุกคน ต้องการที่จะเดินตามแสงสว่างนี้ ก็อยู่ในบุคคลที่มีปรีชาญาณ บุคคลที่มีจิตใจใสซื่อบริสุทธิ์ ความชั่วร้ายไม่สามารถที่จะเอาชนะบุคคลที่มีปรีชาญาณได้ เพราะว่าพลังจากปรีชาญาณที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้กับบุคคลที่มีใจบริสุทธิ์นั้น จะ เอาชนะปีศาจ ปีศาจไม่สามารถที่จะเอาชนะเขาได้ ไม่สามารถที่จะแทรกซึม เข้าไปในจิตวิญญาณของบุคคลที่มีปรีชาญาณอยู่อย่างเต็มเปี่ยม นี่คือชีวิต นี่คือปรีชาญาณ นี่คือความรักที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้กับมนุษย์ทุกคน พระองค์ไม่ได้ทรงเลือกชั้นวรรณะ ไม่ได้เลือกยศตำแหน่ง ไม่ได้เลือกฐานะ แต่กับมนุษย์ทุกคน ส่วนในพระวสารของนักบุญลูกาเมื่อวานนี้นะครับ หลากหลายบุคคลถามถึงองค์พระเยซูเจ้า เกี่ยวกับวันเวลาของพระอาณาจักรของพระองค์ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ แท้ที่จริงแล้วพระองค์ได้ทรงตรัสกับเขาเหล่านั้นว่า พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า อยู่ในหมู่ท่านทั้งหลายแล้ว พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า อยู่ในหมู่ท่านทั้งหลายแล้ว ดังนั้นชีวิตแท้ ชีวิตของคริสตชน ชีวิตของบุคคล ไม่จำเป็นจะต้องแสวงหา ว่าพระอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ที่ไหน ไม่จำเป็นจะต้องรู้ว่าวันเวลา ที่ พระอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาถึงนั้นเมื่อไหร่เวลาใด สิ่งเดียวที่จะทำให้บุคคลมีความสุข มีอิสระในความคิดมีอิสระในการกระทำนั่นก็คือการวางใจและซื่อสัตย์ในองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ไม่ต้องไปรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นไม่ต้องไปรู้ว่าอัศจรรย์เป็นอย่างไร จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เวลาใด พระอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเกิดขึ้นแล้วกับชีวิตของบุคคลที่วางใจและซื่อสัตย์ในองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่ออยู่ในพระอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความวางใจและความซื่อสัตย์แล้ว ความสุขเกิดขึ้นนะครับ ในวันนี้ปีชายานในบทที่สิบสามข้อหนึ่งถึงข้อเก้า นะครับคริสตชนคือประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่มีคุณธรรมแห่งความเชื่อมาเป็นอันดับหนึ่ง ความเชื่อในพระอานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้า สำหรับ การสร้างสรรพสิ่ง ความงดงามของพระอาณาจักร ขององค์พระผู้เป็นเจ้ามหัศจรรย์แห่งชีวิตเกิดขึ้นจากองค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งสิ้น แต่ยังมีบุคคลจำนวนมากในโลกนี้นะครับ ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสงวนไว้ สำหรับเสรีภาพทางความคิดของเขา เขาสะดุดตรงความงามของ วัตถุสิ่งของสะดุดตรงความงามของธรรมชาติ เขาสะดุดตรง ความเป็นอัศจรรย์แห่งชีวิต เขาไม่ได้ผ่านการสะดุดนี้ไปถึงต้นเหตุแห่งความงามแห่งชีวิตอัศจรรย์แห่งชีวิตต้นเหตุแห่งความสวยงามของธรรมชาติว่าผู้ที่ได้สร้าง ความงดงามแห่งชีวิตได้สร้างอัศจรรย์แห่งชีวิตนั้นคือผู้ใด เพราะว่าเขาไม่มีความเชื่อ ถ้าเมื่อไหร่เขามีความเชื่อ เขาจะเจอต้นเหตุของพระผู้สร้างสรรพสิ่งนั่นก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกัน พยายามคิดค้นหาเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ระหว่างธรรมชาติกับองค์พระผู้เป็นเจ้าคิดค้นเรื่องจักรวาลว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่หรือไม่อย่างไร นัก นักวิทยาศาสตร์เวลานี้เข้าใกล้องค์พระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นแต่เขาสะดุดอยู่ตรงเพียงเข้าใกล้เท่านั้นเพราะว่าเขาไม่มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ว่า พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างสรรพสิ่งถ้าเขามีความเชื่อ เขาจะรู้ถึงความจริงแห่งชีวิตว่า พระผู้สร้างจักรวาล พระผู้สร้างธรรมชาติ พระผู้สร้างโลกและมนุษย์นี้ คือองค์พระผู้เป็นเจ้า น่าเสียดายที่เขาไม่มีความเชื่อ ดังนั้นสิ่งเดียวที่จะทำได้ก็คือ บุคคลที่มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า จะต้องฉายแสงแห่งความเชื่อนี้ออกมาให้เขาได้รู้ ให้เขาได้เห็น ให้เขาได้เข้าใจ ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าคือองค์แห่งความรัก และองค์แห่งพระผู้สร้างสรรพสิ่ง อย่าให้เขา สะดุดอยู่เพียงความงามของธรรมชาติเท่านั้น คริสตชนจึงเป็นต้นเหตุที่จะทำให้ บุคคลที่ไม่มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ได้เห็นถึงความมีอยู่จริงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็อยู่กับการกระทำของแต่ละบุคคล ที่อยู่กับสังคม อยู่กับครอบครัว อยู่กับชุมชน ส่วนในนักบุญลูกาในวันนี้นะครับ องค์พระเยซูเจ้าก็ทรงตรัสกับบรรดาศิษย์ของพระองค์ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ เหตุการณ์ต่างๆใน ของผู้ที่ มีความเชื่อหรือไม่มีความเชื่อ เขาเรียนรู้ อย่างไร ในสมัยของ ตัวอย่างของผู้ที่ไม่มีความเชื่อในสมัยของโนอาห์ ก่อนที่องค์พระผู้เป็นเจ้า จะทรงให้โนอาห์สร้างเรือ บุคคลไม่ได้มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างถ่องแท้ ปีชาญาณไม่ได้แทรกซึมไปอยู่ในหัวใจของเขาเลย เพราะว่าบุคคลกินและดื่มอย่างสนุกสนาน เที่ยวเสเพผิดประเวณีสารพัด จนองค์พระผู้เป็นเจ้า ทนไม่ไหวแล้วจึงให้โนอาห์สร้างเรือ เพื่อที่พระองค์จะทรงทำลายโลกนี้ แต่ เวลาน้ำลดแล้ว พระองค์ก็ทรงบอกกับโนอาห์ว่าพระองค์จะไม่ทรงให้น้ำท่วมโลกนี้อีกแล้ว เพราะว่าพระองค์จะทรง จัดการกับบุคคลเป็นรายบุคคล เหมือนกับที่คนตกนอนอยู่ในเตียงเดียวกัน คนหนึ่งจะถูกรับไป อีกคนหนึ่งจะถูกทิ้งไว้ สมัยของโลทก็เช่นเดียวกัน ตอนที่ เทวดามาหาโลท ก็สารพัดของความผิดบาป ที่คนในสมัยโลทได้ทำ องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงทนไม่ได้ ทำลายเมืองโสโดมและเมืองโกโมรา ดังนั้นชีวิตแท้ของบุคคลเมื่อได้รู้ถึงความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อได้มีความเชื่อเมื่อได้เห็นตัวอย่างของผู้ที่ไม่เชื่อ สิ่งเดียวที่จำเป็นและสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของคริสตชนที่มีความเชื่ออย่างถ่องแท้ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็คือต้องเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวให้พร้อม องค์พระผู้เป็นเจ้าจะมารับบุคคลไปแต่ละคน แตกต่างกัน เวลาแตกต่างกัน การเตรียมตัวให้พร้อมก็คือการต้องสะสมความดี คิดดีต่อกันพูดดีต่อกันกระทำดีต่อกัน อย่าได้ไป คาดหวังกับคนอื่นอย่าได้ไปคิดแทนคนอื่นอย่าได้ไปมองคนอื่น หันกลับมามองตนเอง หันกลับมาใส่ใจในตนเอง เมื่อแต่ละคนหันกลับมาใส่ใจในตนเอง เตรียมพร้อมที่จะทำที่ไม่ใช่จะ ที่ทำแต่ความดี คิดดีพูดดีทำดีกับทุกๆคน นี่แหละครับจะทำให้คริสตชนทุกคน เป็นภาพลักษณ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็ได้จับมือไปด้วยกัน เพื่อพระอาณาจักรสวรรค์บุคคลอื่นก็จะได้เห็นแสงสว่าง เห็นความหวังในการดำเนินชีวิต จะได้ เข้าสู่พระอาณาจักรสวรรค์เช่นเดียวกันกับเราทุกคน ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านแล้วเราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ